ผลงานวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U21 ชิงแชมป์โลก 2023 ณ เมืองเลออนประเทศเม็กซิโก แมตช์ที่ 2 วันที่ 19 สิงหาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา ทีมสาวไทยอยู่ในชุดสีน้ำเงิน เม็กซิโกเจ้าภาพอยู่ในชุดสีขาว เม็กซิโกชนะสาวไทยชนิดแต้มห่าง 15-25 16-25 14-25 แมตช์ที่ 3 วันที่ 20 สิงหาคม 2566 เวลา 6 นาฬิกา พบกันระหว่าง U21 สาวไทยอยู่ในชุดสีแดง ญี่ปุ่นอยู่ในชุดสีขาว เซตแรกสาวไทยแพ้ไปแบบคะแนนห่าง 13-25 เซตที่ 2 ทีมสาวไทยเล่นได้ดีมาก นำตั้งแต่ต้นเซตกลางเซตแต่ก็แพ้ไป 23-25 เซตที่ 3 U21 สาวไทยแผ่วปลาย แพ้ไป 18-25 ตบลูกยางสาวไทย U21 จะต้องแข่งรอบจัดอันดับ 9-16 ถือเป็นโอกาสในการฝึกฝนหาประสบการณ์และพัฒนากันต่อไป ช่วยเชียร์และให้กำลังใจ สู้ๆ